คิดบัญชีแค้นของละครเรื่องนี้แล้วครับ เล่ห์มยุรานั่นเองจาด้าสนุกมากเลยใช่ไหมละครเรื่องนี้
ใช่ค่ะ มันมากๆค่ะ
แฟนตัวจริงอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมและวันนี้จะสนุกยิ่งขึ้นไปอีก เพราะได้เวลาคิดบัญชีแค้นของใครบางคนแล้วครับผมนี่เลยนะฮะเพราะว่าคนหักหลังเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ <laughs> ฉากนี้ฮะพี่โบเบญจสิริครับจับได้ว่าคะน้า ริญญารัตน์แอบแซบกับแฟนตัวเองโอ้โหแฟนเขาคือใครล่ะคุณปอม ปฤษฎีไงเอาเลยสิครับงานนี้นะฮะมีลงไม้ลงมือกันต้องมีการนัดแนะคิวกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะเพราะว่าทั้งจังหวะมุมกล้องเนี่ยเพื่อให้ทางภาพเนี่ยดูสมจริงครับ
ค่ะ แล้วพี่โบกับคณะซ้อมไปขำไป ส่วนปอมก็ยืนให้กำลังใจสาวๆ นอกจากนี้ยังมีการอาละวาดปาหมอนใส่ งานนี้ถ้าไม่วิ่งหลบดีๆ เจอลูกหลงแน่นอนค่ะ
ก็คือเพิ่งจับได้ก็คือนี้กินกันตลอดเวลา แล้วก็ไปแอบกินกันเมื่อไหร่ไม่รู้ ใช่แล้วก็
ไม่ฉันไม่ได้ยินยอมนะ
เธอโดนข่มขืนเหรอเขาขืนใจเธอเหรอ
ใช่ เขาแบบหม่อมเรา
แล้วเธอกินกันกี่ครั้ง
ก็หลายครั้งอยู่
เอาหลายครั้ง <laughs> หลายครั้งมันไม่ใช่เรื่อง
ครั้งแรกไม่ยินยอมครั้งต่อไปก็สมยอม
<laughs> ไม่ยินยอม จริงๆมนวิภาไม่ใช่คนขี้โมโหเลย แต่ว่า
ใช่เหรอครับ
เมื่อกี้เราหงุดหงิดมาจากเรื่องอื่น
เอาให้คุณตอบใหม่
มันไม่ได้ดั่งใจแล้วก็มาตอบอะไรคะ อันนี้เลือกเอาแบบส่วนตัวหรือว่าเป็นมนวิภา
ว่า อ๋อโอเคเอาในเรื่องก็พอในเรื่องก็พอ
ในเรื่องนะก็ได้พอประมาณละค่ะ
ก็ได้ ก็แรงแรงอยู่นะทางภาพน่าจะแรงอยู่เหมือนกัน save
save save save ค่ะลูกสาวต้อง save <laughs> ใช่ใช่ใช่
save น้อง จะบอกเลยว่าแบบคิดไม่ถึงนะว่าเนื้อเรื่องมันจะพาเราไปไกลขนาดนั้น จากเรื่องที่แบบแค่พี่น้องทะเลาะกันไม่ถูกกันมันกลายเป็นแบบเรื่องราวที่บานปลายและใหญ่โตมากๆดังนั้นต้องติดตามชมค่ะ
เออ จริงค่ะ
คืนนี้รับชมละครเล่ห์มยุรากันต่อมีความแซ่บมีเรื่องราวต่างๆชวนลุ้นมากๆค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ